ดีค่ะ วันนี้น้องปีใหม่จะมากิน ไข่นะคะน้องๆดูสิไข่จ้า อะตอนตอนนี้น้องปีใหม่จะกินไข่ ขอกดไลค์กดแชร์ให้น้องปีใหม่ด้วยค่ะ อะสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก็กินไข่ สวัสดีค่ะสวยๆหน่อยค่ะหูดูทำหน้าทุกคนสวัสดีค่ะ นะคะ พอเราแกะออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ เราจะแกะให้น้องปีใหม่กินกันนะคะทุกคน แล้วก็จะมี เม็ดอะไรก็ไม่รู้เอาไว้ใส่ไข่มันจะดังปะแปะปะแปะปะแปะนะคะ <laughs> อันนี้ก็ช้อนนะคะก็ตักตักกินไข่นะคะ <laughs> อ่ะน้องปีใหม่ถือไว้ให้แม่เดี๋ยวแม่จะเทผงอันนี้ก่อน เดี๋ยวคุณแม่เทผงอันนี้ก่อนนะคะ น้องปีใหม่ตลกคุณแม่ค่ะทุกคน
โอ
อ่ะอันนี้นะคะเท
้
เท เท เทใส่นี่เลย เทใส่กระทะน้อยเลยนะคะ
<laughs>
เทใส่กระทะ เขาชอบมากเลยค่ะ ขนมไข่ดาวเนี่ย น้องน้องปีใหม่ชอบมากน้องปีใหม่ทำอย่างนี้เลยลูกทำอย่างสวัสดีค่ะ
ใจ
อ่ะสวัสดีค่ะก่อนแม่จะแกะไข่ใส่นี้ให้ สวัสดีค่ะ
จ้า
โอ้น่ารักที่สุดเลยค่ะ
เฮ้
อ่ะส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บด้วย โอ้โห โอ้โห น้องๆแกะไข่ใส่แล้วค่ะ แกะไข่ใส่แล้ว ฟังฟังเสียงฟังเสียง โอ้ยเสียงดังป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเลยค่ะ โอ้ยอย่าเพิ่งกินนะคะ จะให้น้องปีใหม่กินไข่แล้วนะคะ โอ้ยโดนหัวเลยค่ะ สวยไหม ผมสวยไหม อาชิมซิอร่อยไหม ไอ้หล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำให้ใหม่ เอ้า
เอา
อร่อยไหมคะ
เอา
อือหือ อร่อยยกมือขึ้นหน่อย อร่อย เก่งจังเลย อ่ะสวัสดีค่ะด้วยอร่อยอ่ะ สวัสดีค่ะด้วย
ใจ
อืม ฝากกดติดตามน้องปีใหม่ด้วยนะคะ บอกหน่อย
ที่ กู
กด เออกดใจ บอกหน่อยแล้ว กดใจทำไง แซ่บหลาย อ่า มองกล้องนี่มองกล้อง อร่อยเลย อร่อยค่ะ <laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อือหือหมดแล้วค่ะเพื่อนเพื่อน หมดแล้วค่ะ น้องปีใหม่กินไวมากเลยจ้า อร่อยไหม บอกสิ อร่อยไหม บอกน้องๆดิ บอก เอฟ ซี ดิอร่อยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้น้องปีใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายกันลูก บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ส่งจุ๊บสวัสดี